เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไปทำบุญกันที่ฉะเชิงเทราไปกันเลย เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีถึงวัด วีระโชติแล้วไปกันต่อ เอากี่เลข
สองตัวพอ
เอาสองตัวพอ สิบนาฬิกาสิบนาที ถึงวัดอะไรนะ
อุดมมงคล
วัดอุดมมงคลแล้วไปกันต่อ
นี่ วัดที่สาม
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีวัดที่สามวัดต้นตาลไปกันต่อ สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบสี่นาทีวัดที่สี่วัดโพงอากาศไปกันต่อ สิบสามนาฬิกาวัดที่ห้า วัดหลวงพ่อโสธรไปกันต่อ วัดที่ห้าโอ้ยวัดที่หก วัดบางปง ไม่ได้เข้าเยี่ยมเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เข้าชม เพราะว่า วัดปิด ไปกันต่อ
ถ้าไม่เห็น
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีถึงวัดหัวสวนแล้วไปกันต่อ ต้นมาสิบห้านาฬิกา สิบห้านาทีถึงวัดปากน้ำโจโลแล้วเป็นวัดที่แปดไปกันต่อ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงวัดสมานแล้ว เป็น เอ้ยทำไมสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วัดที่เก้าแล้ว วัดสมาน เย้